เจ้าบ่ต้องบีบน้ำตาดอก บ่ต้องเว้าเรื่องเก่าความหลัง เคยหักกับเศร้าหักเข้าใจอยู่น้อ ศีลมันเน่าก็แค่ตัดทิ่มบ่เก็บไว้ให้มันลามต่อ พวกบ่ฮู้จักพอเสนียดหัวใจ คนมันสัวจังใดก็สัวสันดานมันขุดบ่ขึ้น กลับไป ก็คงเจ็บคือเก่า
เอาเด้อสร้างนั่นละสร้างบ่จำคำเกี้ยวมันเป็นเดียวคือบ่ห่างแค่ละนอนเอ้ยมีแต่จำให้ห่างละห่างของต้องใดทิมหัวใจลงหวังแม่กองคองทายลองเล่าเจ้าบอกของเกี่ยวน้ำเสียนั่นละเสียเวลาไอ้ข้ามน้ำกระเสียแต่ลังพุ่นละเดนะเอ้ยจังบ่กวางตะกวางไอ้กะคำลงมาเจ้านั่นเด้อสร้างไรห่มบักขอไปกินหน่วยพลมุดเจ้าตั้งไล่ละสุดกินแซงขาแหนงเนยเจ้านั่นละเจ้าตั้งไล่ละทิมหน้าดอนกี่กระต่ายได้ละนอนเอ้ยไปเอาหน้าทงกวางทั้งพุ่นราชบุรีไอ้เฮียยืนน้ำตาย้อยก็ไหลเป็นหอยขี้ดินเปื่อนขี้ดินเปื้อน นับ ชะเออเอยละชะเออเอยละคนงามอย่างน้อง ชะเออเอยละชะเออเอยละคนงามอย่างน้องรูปพ้องรูปพ้องละต้องใจรูปพ้องรูปพ้องละต้องใจเออเออเออเอย
และก้าวถึงหนุมานน้อย สิลอยเวินดอกเวหา เออ โอมดิธาทลาลม สิจมมนลอยลอง เอามือกองขี่ฟ้าเหยียบเมฆา เหาะเวินเวินเหาะเวิน เวิน ก่อนสิเดินย่อยใหญ่ขันคิงเตียงดอกยางหัน เหยียบพี่ฝากะสาละนอก้อนนั้น เหยียบพี่ฝากะสาละนอก้อนนี้
โอเค
ขันรีบร
ว่าไปก่อน
ี ตามองเห็น เออ เออ
โอ้ลำยากเลือกก่อนนี่ก็ได้ว่าธรรมดาเลย
นั่นมันเป็นมางาม
อันนี้ก็ยากขึ้นกัน
นักคือกันได้ก่อนนี่
สั่งแม่นยามเนาะเอาให้
หิวไหมลูก นู่นขนมก็มีนะนั่น
สั่งแม่นงามโอ้ยโอ้
หนุมานอะไรนะเดินดงบอก
ย
หนุมาน
ละนา
เดินกรุงแต่โอ้ยเอินยากเลยวะ
ตะเวนกรุง